สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ
แล้วเขาก็เข้าไปในร้านให้เช่าเล่นเกม แล้วความรู้สึกของเขาก็คือ โอ้โหสำลักน้ำ <laughs> เขาหลุดออกไปจากแคปซูล แล้วก็มีคนหนึ่งพูดว่ายินดีต้อนรับทหารคน แล้วเขาก็ยื่นอาวุธมาให้ แล้วบอกรับไปสิอาวุธ เป็นความรู้สึกแรกของการเล่นเกมนี้ที่น่าทึ่งมาก นายธรรมกรแรงงานไทย ได้จับอาวุธ แม่รู้สึกหนักนะเนี่ย เมื่อเขาเดินออกมาเสียงปืนดังระนมไปทั่วสารทิศ โอ้มีสัตว์ประหลาด ยิงกันอุตลุดเลย แล้วผู้เล่นหน้าใหม่ผู้เป็นทหารโคลนก็เรียงแถวกัน รับอาวุธจัดแถว แล้วก็มี NPC เดินเข้ามาบอกไปประจำการไปประจำที่กำแพงซะ แล้วจัดการพวกมัน อย่าให้มันลุกล้ำเข้ามาได้ นี่คือฐานที่มั่นสุดท้าย นายธรรมกรได้ขึ้นไปบนกำแพง แล้วก็ยิงตั๊กแตนตัวใหญ่ ตั๊กแตนตำข้าว ยิงศัตรูไปเรื่อยๆ โอ้โห มันเป็นเกมทำเงินจริงๆเหรอ ค่าตั๊กแตนตัวใหญ่แบบนี้ได้1 บาท แต่ดูไม่ค่อยคุ้มแฮะ แล้วก็บอกว่ากระสุนหมดครับ แล้วก็มี NPC โยนแมกกาซีนขึ้นมา แล้วเขาก็กลับไปยิงต่อ หลังจากยิงไปได้สักพักหนึ่งเขาก็สามารถสังหารศัตรูได้ แล้วก็เห็นมุมซ้ายเขียนว่า3 บาท นั่นคือจำนวนที่เขาสังหารไป แต่ว่าศัตรูก็เยอะเหลือเกิน ไม่หมดไม่สิ้น แล้วเขาก็ต้องตกใจ นั่นมันตัวอะไรวะน่ะ มันเป็นปูเอเลี่ยน ตัวมันสูงใหญ่มาก ถ้าให้เทียบกับตั๊กแตนตำข้าวที่สูงถึง3 เมตร ไอ้นี่มันสูงประมาณ7 เมตรได้เลยมั้งเนี่ย ตัวใหญ่ แล้วดูเหมือนว่ากระสุนปืนนั้นจะทำอะไรมันไม่ได้เลย เกาะมันแข็งมาก ทำให้ทหารโคลนผู้เล่นต่างๆ คิดว่านี่เป็นอีเวนต์